ผสมปุ๋ยกิ่งทอง
ผสมปุ๋ย
มันกี่ปลาได้ไหม
น้ำยี่สิบลิตร ต่อสามสิบซีซี
แสดงว่าใช้แบบเข้มข้นเลย
อืมคันคันใส่แบบเข้มข้น
ก็คือ
เออ
แต่ถ้า
เครื่อง
ถ้า ถ้าถ้าเราใช้
อืม
แบบธรรมดาก็คือ
ฝานี่ครับนี่ คันใส่แบบเข้มข้นใช้สองฝาเลยก็ได้
เติมน้ำเต็มแล้ว เติมน้ำให้เต็มถังถังนี้จักลิตร
ถังนี้ยี่สิบห้าลิตร
เต็มถังนี้ยี่สิบห้าลิตร เอา
โฆษณามวย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ตอนนี้กำลังพ่น ปุ๋ยกิ่งทองค่ะ